ครับสวัสดีครับนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่หกนะครับวันนี้นะครับเราจะมาต่อนะครับในเรื่องของการบวกการลบ เศษส่วนและจำนวนคละนะครับซึ่งจากชั่วโมงที่แล้วนะครับเราได้เรียนในเรื่องของการบวกนะครับเศษส่วนและจำนวนคละแล้วนะครับวันนี้เราจะมาเรียนเรียนเรื่องของการลบนะครับเศษส่วนนะครับและจำนวนคละกันนะครับหลักวิธีการง่ายๆเหมือนเดิมนะครับก็คือการบวกการลบเศษส่วนและจำนวนคละเนี่ยนะครับก็คือต้องทำส่วนเท่ากันนะครับโดยการนำส่วนไปหาคอรนอนะครับกรณีตัวอย่างที่หนึ่งกับตัวอย่างที่สองนี้ครับเศษสิบสองส่วนสิบสามนะครับลบด้วยเศษสิบเอ็ดส่วนยี่สิบหกนะครับทำเหมือนกัน บวกเป๊ะเลยนะครับก็คือทำส่วนเท่ากันนะครับในกรณีนี้นะครับเอาส่วนไปหาคอนอเนี่ยจะได้เท่ากับยี่สิบหกนะครับนั้นได้ยี่สิบหกเราก็ดูครับนะครับเศษสิบสองส่วนสิบสาม สิบสามคูณอะไรได้ยี่สิบหกนะครับก็คือคูณสองก็เอาสองมาคูณทั้งเศษและส่วนนะครับก็จะได้สิบสองคูณสอง ยี่สิบสี่นะครับสิบสามคูณสอง ยี่สิบหกส่วนสิบเอ็ดส่วนยี่สิบหกนะครับไม่ต้องคูณนะครับเนื่องจากว่ามีส่วนเป็นยี่สิบหกอยู่แล้วนะครับก็เอามาลบกันได้เลยนะครับเวลาลบก็เหมือนกับการบวกนะครับคือเอาเศษกับเศษมาลบกันนะครับส่วนตัวส่วนเท่าเดิมนะครับก็ได้เศษสิบสามส่วนยี่สิบหกนะครับสามารถตัดทอนกันได้นะครับตัดทอนกันได้ทำให้เป็นเศษส่วนอย่างต่ำนะครับเราก็ทำให้เป็นเศษส่วนอย่างต่ำโดยการใช้แม่สิบสามมาตัดนะครับสิบสาม หนึ่ง สิบสาม สิบสาม สอง ยี่สิบหกก็เลยตอบเศษหนึ่งส่วนสองนะครับ ตัวอย่างที่สองนะครับเศษสิบสี่ส่วนสิบห้าลบด้วยเศษแปดส่วนเก้านะครับนำสิบห้ากับเก้านะครับไปหาคอนอนะครับหาออกมานะครับก็ นะครับจะได้ทั้งหมดคือสี่สิบห้านะครับก็ ครับหาตัวมาคูณตัวส่วนนะครับให้เป็นสี่สิบห้านะครับเศษก็คือเศษสามส่วนสามนะครับ อันนี้คือเศษห้าส่วนห้าครับคูณออกมาได้เศษสี่สิบสองส่วนสี่สิบห้านะครับ ลบด้วยสี่สิบนะครับเศษสี่สิบส่วนสี่สิบห้าสังเกตส่วนเท่ากันแล้วนะครับเอาตัวเศษมาลบกันก็ได้เศษสองส่วนสี่สิบห้านะครับซึ่งเป็นเศษส่วนยังต่ำอยู่แล้วก็ไม่ต้องตัดทอนนะครับแล้วก็ไม่ต้องทำเป็นเศษ อ่าไม่ต้องทำเป็นจำนวนคละนะครับเนื่องจากว่าคำตอบเป็นเศษส่วนอย่างต่ำเศษส่วนอย่างต่ำอยู่แล้วนะครับ ต่อมานะครับแสดงวิธีลบนะครับโดยการหาข้อนอนะครับอ่าอาจจะเขียนโดยการย่อๆสั้นๆนะครับเศษเจ็ดส่วนสิบแปดนะครับลบด้วยเศษสิบเอ็ดส่วนสามสิบนะครับเอาสิบแปดกับสามสิบนะครับตัวส่วนทั้งสองจำนวนเนี่ยไปหาคอรนอออกมานะครับก็จะได้ทั้งหมดคอรนอก็คือเก้าสิบ นะครับเก้าสิบก็ดูสิบแปดคูณอะไรได้เก้าสิบนะครับก็หาตัวมาคูณนะครับสิบแปด ห้า เก้าสิบก็เอาห้ามาคูณเจ็ดด้วยนะครับห้า เจ็ดก็สามสิบห้านะครับ ส่วนสามสิบคูณอะไรได้เก้าสิบก็คือสามสิบคูณสามนะครับก็สามสิบคูณสาม สิบเอ็ดก็ต้องคูณสามด้วยสิบเอ็ดคูณสามก็สามสิบสามนะครับก็สามสิบห้ามาลบสามสิบสามก็เหลือเศษสองส่วนเก้าสิบนะครับซึ่งเป็นจำนวนคู่ทั้งคู่นะครับแน่นอนแม่สองตัดได้แน่นอนนะครับก็จะได้เศษหนึ่งส่วนสี่สิบห้านะครับเป็นคำตอบนะครับต่อมานะครับมาดูจำนวนคละกันบ้างนะครับ อ่าจำนวนคละนะครับมีวิธีนะครับอยู่สองวิธีนะครับอ่าอันดับแรกนะครับนำ อ่าจำนวนนับนะครับด้านหน้านะจำนวนนับด้านหน้าของจำนวนคละเนี่ยออกมาลบกันนะครับห้าลบสองก็เหลือสามนะครับเสร็จแล้วเศษส่วนนะครับก็มาดูเอามาลบกันโดยการทำส่วนให้เท่ากันก่อนนะครับโดยการเอาส่วนไปหาคอนอนะครับก็คือสิบแปดนะครับสิบแปดเราก็ เอามาทำได้เลยครับหกคูณสามสิบแปดนะหนึ่งก็ต้องคูณสามด้วยก็เป็นเศษสามส่วนสิบแปดนะครับ บวกกับเศษสองส่วนเก้า เก้าคูณได้สิบแปดนะครับเก้าคูณสอง สิบแปดงั้นสองก็ต้องคูณสองด้วยก็เลยกลายเป็นสี่ส่วนสิบแปดนะครับหลังจากนั้นนะครับสังเกตให้ดีๆนะครับว่าเราไม่สามารถเอาสามมาลบสี่ได้เนื่องจากว่า สามน้อยกว่าสี่ นะครับเราก็ต้องอ่า ยืมนะครับยืมสามเนี่ยออกมาหนึ่งแยกออกมาหนึ่งซึ่งหนึ่งตัวนี้ก็คือเศษสิบแปดส่วนสิบแปดนั่นเองนะครับเอามาบวกกับเศษสามส่วนสิบแปดนะครับอ่ะเอาแล้วก็เอามา ลบกันนะครับเนี่ยส่วนนะครับส่วนเท่ากันหมดเลยนะส่วนเป็นสิบแปดเท่ากันหมดเลยก็เอามาบวกลบกันนะครับ สิบอ่าก็เป็นสิบแปดบวกสามก็เป็นยี่สิบเอ็ดนะครับยี่สิบเอ็ดลบสี่นะครับก็จะเหลือเศษสิบเจ็ดนะครับส่วนเท่าเดิมก็คือสิบแปดนะครับก็ได้คำตอบมาสองเศษสิบเจ็ดส่วนสิบแปดนะครับ นะครับแล้วก็มีวิธีที่สองนะครับ ก็ทำให้เป็นเศษเกินนะครับห้านะครับโดยการเอามาคูณกันหกคูณห้า สามสิบบวกหนึ่งเป็นสามสิบเอ็ดนะครับส่วนเท่าเดิมนะครับส่วนหกนะซึ่งวิธีนี้ดีที่สุดนะครับ เก้าคูณสอง สิบแปดบวกกับเศษอีกสองนะครับก็เป็นยี่สิบส่วนเก้านะครับเสร็จแล้วก็ทำส่วนให้เท่ากันนะครับเอาส่วนไปหาคอนอก็คือได้คอนอคือสิบแปดนะครับแล้วก็เอาเศษมานะครับมาลบกันนะครับได้ห้าสิบสามส่วนสิบแปดซึ่งเป็นเศษเกินนะครับก็เอามาหารกันเพื่อให้ได้จำนวนคละนะครับสังเกตคำตอบทั้งสองวิธีเท่ากันนะครับ อ่าก็ หลักการก็มีอยู่ว่านะครับทำส่วนให้เท่ากันเท่านั้นเองนะครับโดยการเอาส่วนไปหาคอรนอนะครับ อ่าให้นักเรียนทำแบบฝึกหัดนะครับในหนังสือแบบฝึกหัดคณิตศาสตร์นะครับหน้า สี่สิบหกถึงสี่สิบแปดนะครับนักเรียนก็ลองทำกันดูนะครับพอข้อเสนอแนะนะครับก็ให้ดูคลิปซ้ำนะครับถ้าไม่เข้าใจนะครับแล้วก็ฝึกทำด้วยตนด้วยตนเองนะครับก็ควรดูหนังสือนะครับดูหนังสือเรียนคณิตศาสตร์ควบคู่ไปด้วยนะครับ อ่าแล้วก็ตรวจแบบฝึกหัดในเวลาครูส่งเฉลยไปก็ช่วยดูนะครับดูคำตอบด้วยว่าอ่ามันคิดยังไงมันทำยังไงได้คำตอบได้ยังไงนะครับจะได้เก่งๆนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอจบไว้แต่เพียงแค่นี้นะครับสวัสดีครับ